ขณะนี้คุณกำลังรับชมเรื่องเล่าสุดสยองสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ
เมย์เนี่ย สายต่อไปฮะมาเป็นที่เรียบร้อยสายจากน้องแอลฮะเด็กแม่ใครไม่รู้เรื่องราวเรื่องนี้ถูกถ่ายทอดมาจากน้องชายของน้องแอลนะครับเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นที่โรงเรียนในจังหวัดตากผ่านมาแล้วด้วยกัน1ปีฮะ ตอนนี้แอลอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปรับสายจากน้องแอลพร้อมๆกันครับสวัสดีครับน้องแอล
สวัสดีครับพี่ตั้ม
น้องแอลเรื่องที่มันผ่านมาเมื่อ1ปีที่ผ่านมาเนี่ยที่โรงเรียนในจังหวัดตากนะครับเรื่องราวเรื่องนี้เกิดขึ้นยังไงครับน้องแอลเชิญได้เลยครับ
ครับคือว่าเมื่อช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาครับพี่ตั้ม
เออ
มันเป็นช่วงหยุดยาวอะครับ ผมก็เลยได้กลับบ้านไปครับ ก็เลยได้ไปเจอน้องชายที่เป็นครูอะครับพี่ตั้ม
ครับ
น้องชายผมเขาก็เล่าประสบการณ์ในการสอนแล้วก็ได้เล่าเรื่องนี้ให้ผมฟังครับ
อืม อืม
น้องชายผมเล่าว่าเมื่อประมาณต้นปีอะครับ น้องชายผมก็ได้ไปสอนวิชาคณิตศาสตร์ให้กับเด็กป.1 นะครับ
ครับ
ที่โรงเรียนในจังหวัดตากนี่นะครับ
อืม
ซึ่งในห้องเรียนที่น้องผมสอนน่ะก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งครับพี่ตั้ม
เออ
นะฮะเด็กคนนี้คือมีพฤติกรรมแปลกๆไม่ชอบเข้าไปเล่นกับเพื่อน เอาแต่นั่งขดตัวอยู่ในมุมห้องนะครับพี่ตั้ม
อืม
นะฮะและเด็กคนนี้ครับชื่อว่าน้องเมย์ครับ
ครับ
ด้วยความเป็นครูอะครับพี่ตั้มน้องผมก็เลยเข้าไปสอบถามน้องเมย์ว่า น้องเมย์เป็นอะไรทำไมไม่เข้าไปเล่นกับเพื่อนอย่างเงี้ยครับ
อืม
น้องเมย์เขาก็ไม่ตอบเขาก็เอาแต่นั่งขดตัวอยู่แบบนั้นนะครับ
ครับ
แล้วในระหว่างที่คุยกับน้องเมย์ น้องผมก็สังเกตเห็นรอยช้ำที่ต้นแขน
อุ๊ย
ของน้องเมย์ครับ
ครับ
ใช่ครับน้องผมก็เลยถามว่า น้องเมย์ไปทำอะไรมาทำไมถึงได้มีรอยช้ำที่แขนล่ะครับ
อ๋อ
น้องเมย์ก็ตอบมาว่า หนูไม่เข้าใจว่ารอยช้ำคืออะไร
ครับ
น้องชายผมก็ถามต่อว่าก็รอยที่แขนหนูไงอันนี้เขาเรียกว่ารอยช้ำเนี่ยครับ
นี่อืม
ก็อธิบายกันไปอธิบายกันมาน้องเมย์ก็พูดออกมาว่า อ๋อรอยช้ำที่แขนน่ะคือแต้มลงโทษที่ได้มาทุกครั้ง ที่น้องเมย์เขาตอบคำถามผิดตอนที่คุณพ่อเขาสอนบวกเลขอะครับ
หืม พ่อลงโทษ
ใช่ครับ
อุ้ย
ก็คือ เวลาน้องเมย์เขาบวกเลขผิดอะไรเงี้ยพ่อเขาก็จะลงโทษ
ครับ
ครับ น้องผมอ่ะก็เลยพาน้องเมย์ไปหาตำรวจ
อืม
นะฮะ
อืม
ตำรวจก็เหมือนจะไม่สนใจเหมือนมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยอะครับ
อืม
ครับ ไอการกระทำแบบนั้นนะครับมันก็แย่อยู่แล้วนะครับ
อืม
แต่การที่แบบว่า ไม่สนใจของพวกตำรวจอ่ะมันแย่กว่าอีกอะไรเงี้ยน้องชายผมก็คิดในใจนะครับ
ครับ
ครับผม น้องผมก็เลยเอาเรื่องนี้ไปแจ้งครูใหญ่ แล้วพี่ตั้มรู้ไหมครับว่าครูใหญ่ตอบน้องผมมาว่ายังไง
อืมยังไง
ครูใหญ่ถามกลับน้องผมมาว่า ทำไมน้องผมอ่ะถึงสนใจเรื่องของน้องเมย์นะ
เออ
ครับ ก็คือถามมาแบบเนี้ยก็ชัดเจนเลยครับเพราะว่า พ่อของน้องเมย์อ่ะเขาเป็นนักการเมืองท้องถิ่นครับ
โอ้
สิ่งที่น้องผมทำอยู่อ่ะถือเป็นการสร้างปัญหาครับ
อือฮึ
ครับครูใหญ่ก็เลยย้ายน้องผมอ่ะไปสอนป.2 แทน ก็คือไม่ให้สอนแล้วป.1 คือย้ายให้มาสอนป.2
ครับ
เนี่ยครับ ครับ แล้วน้องผมก็พูดถึงน้องเมย์ว่า เนี่ยน้องเมย์ก็เป็นเด็กขี้อายนะชอบเอาผมมาปิดหน้าตัวเอง บางครั้งก็ชอบไปแอบมุมห้องคนเดียวแล้วก็ไม่คุยกับใครเงี้ยครับ อย่างกับว่าจู่ๆน้องเมย์ก็มีปัญหาในการเข้าสังคมครับ
อืม
แต่ด้วยความเป็นห่วงน้องชายผมก็ มาหาน้องเมย์บ่อยๆเข้ามาพูดคุยมาอะไรเงี้ยครับ น้องผมก็ถามว่าน้องเมย์หนูบอกครูได้ไหมว่าทำไมหนูถึงเศร้า น้องชายผมอะนับไม่ถูกเลยว่าถามคำถามเนี้ยกับน้องเมย์มากี่รอบแล้ว
อืม
น้องเมย์ก็เงียบไม่ตอบ แล้วน้องเมย์ก็กำลังวาดรูปอยู่ด้วยตอนนั้นตอนที่น้องชายผมเข้าไปถาม
วาดรูปรอ
ครับ แล้วก็มีเสียงพูดมาจากข้างหลังน้องชายผม ว่า อ๋อ น้องเมย์แกก็ชอบวาดรูปอย่างนี้แหละก่อนที่จะแยกตัวออกจากเพื่อนๆในห้อง
อืม
พอน้องผมหันไปดูก็เป็นครูประจำชั้นของน้องเมย์ครับที่บอกน้องผมมา ครับ ตอนนั้นน้องผมก็คิดว่าอ๋อ ก็ยังดีที่ไม่ได้มีอาการรุนแรงอะไรนี่ครับ
อืม
ก็แค่แบบว่าวาดรูปอะไรเงี้ยอย่างน้อยก็แบบไม่ได้ไปทำอะไรที่มันไม่ดีครับ
อืม
น้องชายผมก็เดินไปหาน้องเมย์แล้วก็หยิบรูปวาดขึ้นมาแล้วก็ไปนั่งยองๆข้างน้องเมย์ครับ
อืม
แล้วก็ศึกษารูปวาดว่า น้องเมย์ จะสื่อถึงอะไรหรือว่าในความคิดของน้องเมย์ตอนนั้นน่ะ คิดอะไรอยู่อะไรเงี้ยครับ ครับ แล้วพอน้องชายผมดูไปดูมาเขาก็พูดกับน้องเมย์ว่า โหสวยดีนะเนี่ย ดูนี่สิครูเห็นเด็กตัวเล็กๆด้วย และนี่น่าจะเป็นคุณแม่ใช่ไหม
ครับ
ต้นไม้สีเขียวต้นใหญ่ที่อยู่ตรงกลาง สวยมากเลยนะครับ
อืม
พระอาทิตย์สีเหลืองในรูปเนี่ยก็ด้วยสวยมากเลยนะน้องเมย์อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือชมไปครับ
ครับ
แล้วก็บอกว่าครูขอเก็บรูปนี้ไว้ได้ไหมนะครับ
อืม
น้องเมย์ก็ไม่ได้พูดอะไรก็แค่พยักหน้าให้น้องผมเฉยๆครับ ครับ แล้วทุกครั้งนะครับที่น้องเมย์วาดรูปอ่ะ น้องชายผมก็จะหาวิธีใหม่ๆเพื่อมาสื่อสารกับน้องเมย์ครับ
อืม
แต่ส่วนมากทุกครั้งนะครับที่น้องชายผมอะ เห็นน้องเมย์วาดรูปอะรูปส่วนใหญ่ก็มักจะเหมือนแบบเดิมเป๊ะ เหมือนยันเส้นเลยครับ
คือมีต้นไม้อยู่ตรงกลางมีพระอาทิตย์แล้วก็มีเหมือนเป็นแม่แล้วก็เด็กอีกคน
ใช่ ครับแล้วก็มีเด็กคนหนึ่งใช่ครับ
อืม
ครับ แล้วนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะที่น้องชายผมแบบว่า คิดว่าจะใช้รูปวาดอะในการเข้าไปหาน้องเมย์ก็คือเอารูปวาดในการไปใช้ในการพูดคุยครับ
อืม
ครับ น้องชายผมก็เดินมาหาน้องเมย์ แล้วก็หยิบรูปขึ้นมา แล้วก็นั่งคิดเหมือนเดิมว่า สิ่งที่น้องเมย์วาดออกมามันหมายถึงอะไรอะไรเงี้ยน้องเมย์คิดอะไรอยู่อะไรเงี้ยครับ
ครับ
ครับ แล้วน้องชายผมก็พูดเหมือนเดิมว่า ครูขอรูปนี้ได้ไหมนี่ครับ
อืม
น้องเมย์ก็ตอบว่า ได้ค่ะนี่ครับ และนั่นมันก็เป็นสัญญาณที่น้องชายผมต้องการ เพราะว่าน้องชายผมได้ยินน้องเมย์ตอบมาแล้วไงครับซึ่งตอนแรกแรกอ่ะน้องเมย์ไม่พูดเลย
อืม
นะครับแต่ตอนนี้น้องเมย์ตอบมาแล้วไงครับ แล้วน้องชายผมก็คิดอีกว่าอีกไม่นานน้องเมย์ก็คงกลับไปอยู่กับเพื่อนๆได้แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับแล้วก็น้องชายผมก็บอกว่า น้องเมย์หนูมาเขียนชื่อให้ครูหน่อยได้ไหมถ้าครูไปเอาสีเทียนมาให้นะครับ หนูเขียนบอกครูได้ไหมว่าในรูปอ่ะ มีใครบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วน้องชายผมก็เดินไปหยิบสีเทียนมาแล้วก็ยื่นให้น้องเมย์ พร้อมกับรูปที่น้องชายผมหยิบไปตอนแรกนะครับ น้องเมย์เขาก็ รับกระดาษไปแล้วก็วางกระดาษลงบนพื้นแล้วก็เขียนชื่อนี่ครับ
ครับ
น้องชายผมก็ชมเก่งมากเลยน้องเมย์อะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ยืนขึ้นไปคุยกับครูประจำชั้นของน้องเมย์เขาเงี้ยครับ น้องชายผมก็ถามว่า คุณคิดว่านักเรียนคนอื่นๆจะยอมรับเธอได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ครับครูประจำชั้นก็บอกว่าน้องเมย์อาจจะต้องปรับตัวเล็กน้อย แต่อีกไม่นาน น้องเมย์เนี่ยจะต้องเข้ากับคนอื่นได้แน่นอน
เออ
นี่ครับ
ครับ
นะฮะครูประจำชั้นก็บอกน้องผมแบบนี้นะครับ แล้วในระหว่างที่คุยกันอยู่อะครับ น้องเมย์ก็เดินมาข้างน้องชายผมแล้วก็เอารูปแปะที่มือ ครับ
อืม
พอน้องชายผมรับรูปมาก็บอกว่า ขอบคุณมากนะนี่ครับเดี๋ยวครูจะเอาไปแปะไว้ที่โต๊ะครูเลย
อืม
น้องชายผมก็บอกน้องเมย์ครับ แล้วน้องชายผมก็คิดอีกว่าเนี่ย ยังไงก็ต้องเอาไปติดไว้ที่โต๊ะเพราะว่าถ้าน้องเมย์มาที่โต๊ะน้องผมอ่ะจะต้องมองหาเจ้ารูปนี้แน่ๆเลยอะไรเงี้ยครับ
ครับ
น้องชายผมก็เลยเอารูปไปใส่กรอบแล้วก็วางไว้ที่โต๊ะทำงานนะครับพี่ตั้ม
เออ
แล้วน้องชายผมอ่ะก็มองไปที่รูปแล้วก็ยิ้มด้วยความอิ่มเอมใจครับ
อืม
ด้วยความเป็นครูนะครับก็มองรูปของที่นักเรียนวาดมาให้ก็ยิ้มอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็อ่านคำอธิบายที่อยู่ข้างใต้รูปของพี่ตั้ม
ใต้รูปมีคำอธิบายอืม
ใช่ ที่ให้น้องเมย์เขียนตอนแรกครับที่ถามว่า
อืม
ขอเขียนให้ครูได้ไหมว่าในรูปมีใครบ้างอะไรเงี้ยครับ พออ่านคำอธิบายแค่นั้นเลยพี่ตั้ม รอยยิ้มของน้องผมอะหายไปทันทีเลยครับ
หืมอืม เขียนว่าอะไร
เพราะว่า น้องเมย์เขียนข้างใต้เท้าของเด็กผู้หญิงเนี่ย เขียนชื่อตัวเองว่าเมย์
อืม
ข้างใต้เท้าของผู้หญิง ร่างใหญ่ ข้างๆน้องเมย์เขียนว่าไม่รู้ และข้างใต้ต้นไม้สีเขียวอันใหญ่ที่อยู่ตรงกลางนะครับ เขียนว่าคุณแม่
หืม อืม
ใช่ครับ
เฮ้ย
คือนั่นอ่ะมันทำให้น้องชายผมงงมากว่า มันคืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
พอหลังเลิกเรียนน้องชายผมเลยไปหาพ่อน้องเมย์ที่บ้านเพื่อที่จะถามเกี่ยวกับรูปวาดเนี้ยครับ
อืม
ครับ พอมาถึงที่บ้านน้องเมย์ครับ น้องชายผมก็กดกิ่งแล้วก็ยืนรอให้คนมาเปิดประตูใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วในระหว่างที่รอให้คนมาเปิดประตู น้องชายผมก็มองเข้าไปในบ้านเพื่อสำรวจรอบบ้านเลยครับ ก็เห็นว่ามีต้นไม้ใหญ่เหมือนกับรูปที่น้องเมย์วาดจริงๆครับ
เออเออเออ
แล้วก็ เห็นผู้หญิงผมยาวครับร่างใหญ่เหมือนกับในรูปวาดที่น้องเมย์วาดมาครับ ยืนอยู่ที่หน้าต่างชั้นสองครับพี่ตั้ม
หน้าต่างชั้นสอง อืม
ใช่ครับ จากนั้นไม่นานอ่ะพ่อของน้องเมย์ก็เดินมาเปิดประตู แล้วก็ถามน้องผมว่ามีอะไรเหรอนี่ครับ น้องผมก็ตอบว่าผมมีเรื่องเกี่ยวกับน้องเมย์จะมาถามคุณพ่อหน่อยครับ พ่อของน้องเมย์ก็บอกอ๋อเข้ามาสินี่ครับ น้องผมก็เดินตามพ่อน้องเมย์เข้าบ้านไป พอเข้ามาในบ้านได้ครับพี่ตั้ม น้องเมย์ก็วิ่งมาหาน้องชายผมน้องชายผมเห็นน้องเมย์วิ่งเข้ามาก็นั่งยองๆเพื่อที่ว่าจะคุยกับน้องเมย์ครับ แต่ยังไม่ทันพูดอะไรเลยนะครับพี่ตั้ม น้องเมย์มากระซิบข้างๆหูน้องชายผม เธอไม่พอใจมากๆเลยนะที่ครูมา
อืม อืม
ใช่ครับน้องชายผมก็เลยบอกน้องเมย์ว่าอ๋อหนูหมายถึงผู้หญิงข้างบนนั่นน่ะเหรอไม่เป็นอะไรหรอก คือเขาทำอะไรครูไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยครับ แล้วพ่อน้องเมย์ก็เรียกเอ้ามาสิมีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ น้องชายผมก็เดินไปนั่งแล้วยื่นรูปวาดให้พ่อน้องเมย์ครับ พร้อมถามว่า คุณพ่อรู้ไหมครับว่าเนี่ยหมายถึงอะไรนี่ครับแล้วก็ยื่นรูปวาดให้นี่ครับ
อืม
พ่อน้องเมย์ก็ตอบมาว่าก็แค่รูปวาดอ่ะ คือคำตอบที่ได้จากพ่อน้องเมย์อ่ะมันเหมือน เขาไม่สบอารมณ์ครับคือคำพูดเขามันห้วนนะครับ น้องชายผมเลยเปลี่ยนเรื่องเลยว่า
อืม
อ่ะแล้วผู้หญิงที่อยู่ข้างบนน่ะเป็นคุณแม่น้องเมย์เหรอครับอย่างเงี้ยครับ แล้วพ่อน้องเมย์ก็บอกว่าผู้หญิงอะไรผมอยู่กับน้องเมย์แค่2 คนนะ
อืม
แล้วแม่น้องเมย์ก็เสียไปตั้งแต่น้องเมย์2 ขวบแล้ว
อืม ครับ
ครับ น้องชายผมก็แย้งอีกว่าแต่ผมเห็นผู้หญิงบนชั้นสองนะครับ พ่อน้องเมย์ก็ขึ้นเสียงขึ้นมาเลยว่านี่ครูพูดอะไรอ่ะผมบอกว่าผมอยู่กับลูกแค่2 คนผมว่าครูกลับไปดีกว่า
ครับ
ก็คือเชิงไล่แล้วครับก็คือแบบว่าครูกลับบ้านดีกว่าเนี่ยครับ ด้วยคำพูดกับสถานการณ์ที่มันตึงเครียดอยู่ในตอนนั้นนะครับ
เออ
น้องผมก็เลยขอตัวกลับก่อน ก็คืออยู่มันก็ไม่มันอาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่ดีขึ้นนี่ครับ
อืมเริ่มรู้สึกอึดอัดไงคุณครูอะ
ใช่ ใช่ครับ แต่ด้วยความสงสัยบวกกับความเป็นห่วงน้องเมย์ครับซึ่งเป็นลูกศิษย์ น้องผมก็เลยไปสอบถามกับชาวบ้านแถวนั้นนะครับซึ่งชาวบ้านก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเพราะว่า น้องชายผมเป็นครูใช่ไหมครับ ครับ ก็รู้ว่า แม่ของน้องเมย์ครับเสียชีวิตไปแล้วจริงๆจากอุบัติเหตุครับ
ครับ
หลังจากแม่น้องเมย์ครับเสียไปพ่อน้องเมย์เขาก็เก็บตัวเอง เอาแต่ทำงาน แล้วชาวบ้านก็ยังยืนยันอีกว่า บ้านหลังนั้นนะครับมีแค่พ่อน้องเมย์กับน้องเมย์แค่นั้นที่อยู่ในบ้านหลังนั้น
ครับ
เพราะว่า ถ้ามีคนอื่นอยู่ในบ้านอีกครับชาวบ้านก็ต้องเห็นบ้างแต่เนี่ย คือไม่มีใครเห็นเลยครับ
อืมก็มีแต่พ่อกับลูก
ใช่ครับคือชาวบ้านเห็นแค่พ่อของน้องเมย์อยู่กับน้องเมย์แค่นั้นนะครับ หลังจากนั้นไม่นานนะครับ พ่อของน้องเมย์ก็ย้ายน้องเมย์ไปเรียนที่อื่น
อืม
ซึ่งเหตุผลที่ย้ายครับ น้องผมคิดว่า น่าจะมาจาก ที่น้องชายผมอะไปวุ่นวายกับน้องเมย์มากเกินไป
ครับ
ครับตั้งแต่ย้ายโรงเรียนไปน้องผมก็ไม่ได้เจอน้องเมย์อีกเลย ครับเรื่องมันก็ประมาณนี้ครับครับ
ฮะ จบตรงนี้เหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเด็กป.1อ่ะ วาดรูปอยู่ทุกวันน่ะ แล้วเป็นรูปที่ผมก็ลองลากเขาเรียกว่าไงล่ะร่าง เล่นๆดูนะฮะเป็นต้นไม้อยู่ตรงกลางแล้วก็เหมือนกับว่า น้องเมย์เนี่ยเป็นคนเขียนอธิบายในรูปจนคุณครูหรือว่าน้องของคุณน่ะเห็น นะฮะเป็นภาพแบบอย่างเงี้ยที่ผมให้ดูอยู่ในหน้ากล้องเนี่ยใต้ต้นไม้เขียนว่าคุณแม่
ครับ
เออแล้วก็มี ผู้หญิงตัวใหญ่ๆแล้วก็เขียนว่าข้างล่างว่าไม่รู้ แล้วก็มีเด็กตัวเล็กๆอีกคนนึงซึ่งแทนตัวของน้องเมย์นะฮะ โอ้แล้ว ผู้หญิงตัวใหญ่ๆที่ไม่รู้นี่คือใครอ่ะ
นั่นนะครับแต่ไม่มีใครรู้เพราะว่าน้องผมอะ ไปถามชาวบ้านแถวนั้นซึ่งชาวบ้านแถวนั้นเขาก็ บอกมาเป็นเสียงเดียวกันว่าที่บ้านหลังนั้นอะมีแค่พ่อน้องเมย์กับน้องเมย์อยู่กันแค่สองคนแค่นั้น
เออเข้าใจแสดงว่าน้องเมย์เนี่ยรู้ว่าที่บ้านเนี่ยมีคุณพ่อแน่นอนนะฮะก็มีแบบชื่อเสียงอะไรเงี้ยเรื่องของการเมืองอะไรก็ว่ากันไป แล้วก็น้องเมย์ก็พอจะทราบว่าคุณแม่เนี่ยเขาไม่ยากเรียกว่าไม่น่าจะอยู่ไม่ได้อยู่แล้วอะเสียไปตั้งแต่ตอน2 ขวบแล้วด้วยตัวของเซนส์ของน้องป.1เนี่ยก็เข้าใจว่าพอแม่ไม่อยู่เนี่ยก็คงอยู่ใต้รากต้นไม้นี่แหละนะฮะอันนี้เข้าใจได้ในมวลรวมภาพของต้นไม้กับรูปของตัวน้อง แต่ผู้หญิงตัวใหญ่เนี่ยใคร แสดงว่าสิ่งที่น้องเมย์วาดออกมาเกือบทุกวันเนี่ย และณตอนที่น้องของคุณเนี่ยสอนน้องเมย์อยู่เนี่ย น้องเมย์ต้องเจออะไรสักอย่างที่อยู่ในบ้านหลังนั้นแน่ๆหรืออาจจะไปเจอที่ไหนที่แบบเจอเป็นต้องใช้คำว่าเจอเป็นประจำอ่ะกับผู้หญิงร่างใหญ่ๆ น้องก็ไม่รู้อ่ะก็เลยอธิบายตามรูปว่าไม่รู้
น่าจะใช่ครับเพราะว่าน้องชายผมบอกว่าเนี่ย น้องเมย์เขียนใต้ผู้หญิงคนนั้นว่าไม่รู้แต่เขียนใต้ต้นไม้ว่าคุณแม่
อืม
แล้วก็เขียนชื่อตัวเอง
ครับ เฮ้ยจากที่ผมดูจากภาพเนี่ยนะเอาเป็นว่าอย่างที่ผมอธิบายไปตอนต้นเนี่ยนะฮะน้องน่าจะทราบแล้วแม่ไม่อยู่แล้วแต่เนี่ยผู้หญิงเนี่ยที่มันปรากฏอยู่ข้างรูปของน้องเนี่ย แสดงว่าระยะเวลาณตอนนั้นน้องเจอคนนี้บ่อยมาก จนทำให้เกิดมีอาการรู้สึกแบบไม่ปลอดภัยหวาดกลัวจากผู้หญิงร่างใหญ่คนนี้ นะฮะ ถึงแม้ว่าจะมีรอยช้ำที่อาจจะเป็นการทำการบ้านแล้วคุณพ่อตรวจการบ้านมาแล้ว มันไม่ถูกต้องอะไรเงี้ยจนมีการตีขึ้นมาอันนั้นคือเหตุผลที่ คุณครูได้รับตอนแรกแต่ถ้ามันไม่ใช่แบบที่เขาอธิบายอ่ะคุณแอลเข้าใจใช่ป่ะ
ครับ
มันคืออะไรหรือถ้าผู้หญิงร่างใหญ่ จะว่าเป็นคนที่เข้ามาอยู่วุ่นวายกับครอบครัวของเขาไหมข้างๆบ้านก็ยังยืนยันเสียงเดียวไงว่าก็บ้านนี้อยู่สองคนพ่อกับลูก
ใช่ครับเพราะว่าถ้ามีคนอยู่ด้วยเนี่ยเขาก็ต้องเห็นบ้าง
ถูก
อันนี้เขาไม่เห็นเลย
ใช่ แสดงว่าผู้หญิงคนนี้ ไม่น่าสันนิษฐานว่าไม่น่าจะใช่มนุษย์อย่างเราแน่นอนหรืออาจจะเป็นวิญญาณหรืออะไรสักอย่างเนี่ยที่คอยเข้ามาทำร้ายน้องอ่ะ แล้วน้องอาจจะไปบอกคุณพ่ออะไรเงี้ยพ่อก็ด้วยความที่แบบ ฟึดฟัดฟึดฟัดโอ้ยพูดอะไรลูกไม่มีจริงหรอกอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจใช่ป่ะ แสดงว่าน้องกำลังมีปัญหาอยู่นะคุณแอล
ครับ ครับ
โอ้แล้วนี่เรื่องมันผ่านมา1 ปีเนี่ยสถานการณ์ล่าสุดน้องเมย์เป็นยังไงบ้างเนี่ย
คือ ตั้งแต่แบบว่าเขาย้ายโรงเรียนไปน้องผมก็ไม่ได้ไปยุ่งอีกเพราะว่า ก็อย่างที่บอกครับพ่อเขาก็เป็นคนมีอิทธิพลอะไรเงี้ยครับ
ก็ต้องอาศัยแบบ เหมือน ขออนุญาตใช้คำหยาบก็อยากเสือกอะถามข้างบ้านได้ไหมอะอะไรอย่างเงี้ยน้องอาจจะไปให้ขนมน้องที่อยู่ข้างๆบ้านอะไรเงี้ยร่วมมือกันอะไรเงี้ยเป็นห่วงความปลอดภัยของน้องไงจากอะไรก็ไม่รู้อะที่มันสื่อออกมาเป็นรูปของผู้หญิงร่างใหญ่แล้วน้องก็เขียนเนี่ยไม่รู้ว่าใครอะ น่ากลัวนะ ฟังอย่างเงี้ย
ครับ
เป็นห่วงเด็กเลยอ่ะ
ใช่ครับ
นะฮะแต่เรื่องก็คือจบตรงนี้นะโดยที่น้องของเราเนี่ยก็ไม่ได้เจอกับน้องเมย์อีกเลย นะครับ
ใช่ครับคือจริงๆอ่ะจะไปก็ได้แต่ว่าคือเขาแบบว่า อย่าแบบ อันนั้นมากกว่าอะไรเงี้ยครับก็คือแบบว่าไม่อยากจะไป วุ่นวายมากกว่ากลัวแบบว่าเพราะเขาก็เป็นผู้มีอิทธิพลอะไรเงี้ย
ใช่เนี่ยคุณ DM ก็อต อ่านไม่ออกอ่ะส่งมาแค่ประมาณนี้คุณ DM ก็อตบอกว่าเรื่องเนี่ยเหมือนมันไม่มีอะไรแต่ฟังดีๆอ่ะโคตรหลอนเลยใช่ นะอย่างที่ผมแจกแจงไปว่าน้องเนี่ยกำลังประสบปัญหากับอะไรอยู่น้องเจออะไรอยู่โดยที่พ่อเองเนี่ยก็ดูท่าจะไม่ค่อยจะสนใจจะมีก็มีแต่แค่น้องของคุณแอลที่เป็นคุณครูเนี่ยที่สนใจน้องอยู่ แล้วเรื่องมันผ่านมา1 ปีแล้วก็ไม่รู้ว่าตอนนี้น้องเมย์ อยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่ด้วยถูกไหมฮะแต่มันเป็นความฝังใจของเด็กป.1 อ่ะที่ต้องมานั่งอยู่หลังห้องอ่ะหน้าซุกกับหัวเข่าโดยที่แบบไม่มีสมาธิในการเล่าเรียนเหมือนกับเด็กคนอื่นๆเขามันเป็นปัญหาที่คุณหมอต้องพบน้องเลยนะผมใช้คำนี้เลยนะถ้าเป็นลูกผมเนี่ยไม่ได้นะ แต่ผมไม่มีลูกนะแต่คือต้องเนี่ย ติดตามไม่ได้เลยผมอยากรู้มากมันจะมีโอกาส สามารถติดตามน้องเมย์ได้ไหมฮะคุณแอล
ก็ต้องให้น้องชายผมที่เขาไปสอนที่นู่นครับก็ต้องไปตาม
นะผมฝากด้วยละกันผมสงสารเด็กอ่ะเด็กป.1 ตอนนี้อีกปีนึงก็ป.2 อ่ะเอา ตัวน้อยเดียวอ่ะ
ครับ
สื่อออกมาผ่านทางภาพวาดครับทุกท่าน เรื่องนี้น่าสนใจแล้วก็มันน่ากลัวแล้วก็หลอนไปด้วย นะครับ เพราะว่าน้องเองเนี่ยสุดท้ายแล้วนะผมตกผลึกตรงนี้ว่า สิ่งที่น้องเขาเห็นเนี่ยนะครับ แล้วก็สิ่งที่น้องชายของคุณครูเนี่ยเห็นว่าไปบ้านน้องเมย์แล้วมีผู้หญิงยืนอยู่ชั้น2เนี่ยผมก็เชื่อว่าน้องเมย์เนี่ยน่าจะเห็นคนนี้แต่คนนี้ไม่ใช่แม่เขาเพราะแม่เขาอยู่ใต้ต้นไม้
ครับแล้วยังมีเรื่องที่ว่าน้องเมย์มากระซิบบอกน้องผมอีกว่าเธอไม่พอใจที่น้องผมมาที่บ้าน ครับ
เธอไม่พอใช่ตอนที่ ผมจดไว้ไปไหนหมดแล้วเนี่ยมีเสียง บอกมาด้วยว่า เนี่ยเธอไม่พอใจมากๆนะที่ครูมาแล้วน้องเมย์มาบอกน้องชายเรา แสดงว่าน้องอ่ะ
ใช่
รับรู้รับทราบแล้วก็ฟังเสียงจาก ไอ้วิญญาณตัวนี้แต่ผมเชื่อแล้วว่าไอ้ผู้หญิงตัวใหญ่ๆนั้นน่าจะเป็นผีแหละแล้วก็มาบอกน้องเมย์ไม่เอาไม่พอใจไล่ครูกลับไปน้องก็เลยมาฟ้องครู ผมว่าที่บ้านนี่แหละมันต้องมีอะไร เฮ้ย
ครับ
เรื่องนี้คุณต้องแบบเป็นเหมือนหนังสืบสวนสอบสวนอ่ะค่อยๆใจเย็นๆลองฝึกดูแล้วก็บอกกับน้องลองกลับไปดูว่าน้องเมย์เขาอยู่ที่ไหนผมเชื่อว่าสายป่านครั้งหนึ่งที่คุณครูเนี่ยเคยทำงานอยู่เนี่ยต้องติดตามน้องเมย์ได้โดยเฉพาะคุณพ่อเขามีชื่อเสียงขนาดนั้นนะค่อยๆย่องไปอย่าให้เขารู้แต่อยากรู้ว่าเด็กโอเคไหม ถูกไหม
ครับผมอ่าใช่ครับ
เฮ้ยเรื่องดูเหมือนไม่มีอะไรฮะคุณผู้ฟังแต่ฟังแล้วแบบ เฮ้ยมันหลอนนะน่ากลัวมากกับสิ่งที่น้องเจออยู่ต้องในความคิดผมคือเจอทุกวัน จบตรงนี้โอเคนะ
ครับผม
ผมฝากแล้วครับพี่แอลผมขออนุญาตผมอยากรู้จริงๆยังไงถ้าเกิดทราบข้อมูลอะไรติดต่อมาที่เพจเดอะช็อคก็ได้นะพี่ส่งมาเลยถ้าเกิดรู้พิกัดเดี๋ยวผมดิ่งไปเลยผมอยากเห็นเหมือนกันอยากเห็นกับตาผมเนี่ย
ครับ
โอเคนะ
โอเคครับผม
ได้ครับขอบพระคุณมากสำหรับเรื่องนี้นะฮะที่บอกว่าเด็กแม่และก็ใครไม่รู้ขอบพระคุณมากครับคุณแอลยังไงส่งข่าวมาด้วยแล้วกันนะครับ
ครับผมครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
ขณะนี้คุณกำลังรับชมเรื่องเล่าสุดสยองสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ